สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leef เล่นเกมนะครับแล้วนี้ท่านก็อยู่กับรถ Toyota แปดหก นะครับเจ้าคันเดิมที่เคยทำคลิปมาแล้วนะครับหลังจากคราวที่แล้วก็คือตอนเอาไปแข่งนะครับมันสามารถเข้าโค้งได้ดีแล้วก็สามารถควบคุมได้ดีนะครับแต่สิ่งที่มันขาดไปก็คือกำลังเครื่องหรือว่าแรงม้านะครับถึงแม้เราจะโมมาสุดแล้วก็ยังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาวางเครื่อง สอง เจ นะครับเป็นเครื่องของ Toyota Supra นะครับซึ่งลองฟังเสียงเครื่องเดิมก่อนจะเปลี่ยนนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับเสียง Supra เรานะครับเดิมๆเลยยังไม่ได้ทำเลยนะ ประมาณนี้นะครับคุ้นเคยกันนะครับวางไปพวกช่วงล่างหรือชุดแต่งอะไรก็ทำไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปไล่เครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะครับอาจจะทำได้ไม่เยอะเท่า Toyota Supra นะครับแต่ก็ทำให้มันสุดเลยดีกว่าครับไป Fuel System สุดครับ Ignition สุดครับ Valve สุดครับเสื้อสูบสุดครับ Turbo Anti Lag เรียบร้อยครับลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับ มาครับโคตรดุครับนะครับแต่งคราวที่แล้วคือเรายังไม่ได้ไล่เบานะครับเราก็จะมาไล่เบาให้สุดเลยนะครับหน้ายางเอากว้างสุดเลยนะครับ หน้ายางหลังกว้างสุดอยู่แล้วขนาดวงล้อก็เอาให้กว้างสุดไปเลยนะครับวงล้อหน้ากว้างสุดครับเอาละครับก็เสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งอุปกรณ์จากหกร้อยยี่สิบหกแรงม้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับเอาละครับอุตส่าห์ทำมาใหม่ทั้งทีก็เปลี่ยนสีรถกันสักหน่อยดีกว่านะครับเป็นสีที่คุ้นเคยครับสีขาวของเรานั่นเองนะฮะฝาโปร่งหน้าเป็นคาร์บอนครับล้อเป็นสีดำเงาครับมาครับแล้วทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยครับไม่รู้จะคุมไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองวิ่งดูครับ ออกไหน ไปครับ โอ้โห พุ่งมากครับพุ่งพุ่งอ่ะ สองร้อยไปแล้วครับยังไม่ทันถึงโค้งเลย โอ้โห ทะลุไปแล้วครับ แข่งไหวหรือเปล่าเนี่ย ก็เดี๋ยวไปเจอกันในสนามแข่งดีกว่านะครับไป เอาละครับก็ถึง Street Racing ครับเอาเลย มาครับเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าใน body ของแปดหกนะครับไป ต้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้วครับจี๊ดจ๊าด สะใจ ไล่บี้ได้หมดนะครับ มาครับไล่บี้มา ที่หนึ่งที่สองครับ เกือบไปบี้รถชาวบ้านครับเมื่อกี้โอ้โห เรียบร้อยเลย มาครับ เมื่อกี้ไม่งั้นตกไอ้นี่ไปแล้วครับ แม่น้ำ เบรกควันท่วมเลย เออ ชนเข้าไปเต็มแรงนะครับ ก็ดีที่ชนไม่งั้นทะลุไปไกลเลยนะ ต้องดิฟเข้าโค้งนะครับ เลี้ยวไม่ได้แล้ว นาทีนี้ความแรง เบรกนี่ครับ เนี่ย ที่ว่าเลี้ยวไม่ได้มันเป็นอย่างนี้เองครับ เข้า checkpoint เข้าบ้าน โอ้ จบเลย มาครับ ตั้งลำกลับมา เบรกเอาไม่อยู่ครับ รถคันนี้ครับ ดูดิ โอ้โห ไปครับ ถ้าตรงทางตรงยาวนี่สู้ไม่ถอยครับ แป๊บเดียวครับ ไล่บี้ทันนะ แต่เรื่องเบรกขอยอม ขอควันท่วมแล้วกัน กดมิดแล้วไม่อยู่จริงครับ น่าต้องขยับไปใช้ ยาง สลิกแล้วเนี่ย เลี้ยวทีควันท่วม โอ้โห ตามมานิดเดียวครับ ก็พลาดเยอะไปหน่อยนะครับ สนามเมื่อกี้ก็ โอ้แย่เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาเล่นสนุกๆให้ดูนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ